สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 เทคนิคเกษตร ดอท คอม วันนี้ นำเสนอ รถเข็นอเนกประสงค์ ที่ใช้ในสวนเกษตรของท่าน พื้นที่ ที่จะใส่ สิ่งของได้มากมายนะครับ เช่นใส่ผลไม้ได้ ใส่ปุ๋ยได้ ใส่น้ำหมักหรือน้ำยาไปฉีดต้นไม้ได้ ล้อแข็งแรงเคลื่อนที่ได้ ของใหม่ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท เราเสนอขายเป็นของมือสอง ขายตามสภาพ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจที่จะ สั่งซื้อไปไว้ในสวนเกษตรของท่าน เชิญติดต่อได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 เทคนิคเกษตร ดอท คอม ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ